คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้จัดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางการเสี่ยงโชค ฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่ชี้แนะ ไม่แนะนำ ไม่สนับสนุน ไม่ส่งเสริม ห้ามเล่นการพนันเป็นอันขาด
สิอยู่บนสิอยู่ล่าง
โอ้สิอยู่รักใด
เออ แม่น
จ้ะ
คือเก่าเลยล่ะคือยังเก็ดนี่ล่ะ
ค่ะ
บอกว่าอยู่ล่างเลย
ค่ะ
มันก็อยู่ล่าง งวดก้อนคักเนาะ39 19ก็ออก79เลยบอกว่าอยู่หลักหน่วยพร้อมอยู่ล่างพร้อมแม่นบ่
ค่ะ จ้ะ
งวดก้อนเป็นไงคันซื้อเป็นก็ว่าก็ถึงเลยเนาะ
งวดที่ผ่านมาก็ว่า7อยู่ล่างก็มาเป๊ะ
79 แม่น เป๊ะ
บัดนี้พ่อให้2 6 5มาก่อนบ่ท่านได้แยกให้บัดนี้
ครับ
อีกจัก2-3มื้อพ่อสิมาฟันให้ว่า2สิอยู่ล่างหรือสิอยู่เทิง
แม่นเนี่ยสิอยู่บนหรืออยู่ล่างมันน่ะเออ6กับ5สิอยู่บนหรืออยู่ล่างคือกัน
ค่ะ ค่ะ
เออสิได้คักคือ
รอฟัน
รอบผ่านมา
จ้ะ
นั่น
อันนี้เอาน้ำจิ้มไปก่อน
น้ำจิ้มไปก่อนสามตัววัดให้ถ้ามาบาทเลี่ยนให้สามตัวพร้อมมัน
ค่ะ
สามตัวก็มีสามคันเท่าลดแต้มหนึ่ง16 17เท่าก็ได้
โอ้ย เขาบนล่างบนแล้ว
เนาะ
คันแม่นออกวันพุธมันสิมา
มากคักๆคันออกมันพุด
626 โอ้ย 627บุญ
คือเก่า มักแห้งมัก16กับ17ลมมากแม่นอยู่
กดลองอีกครั้งเด้ออ้าว
นั่นอยู่
เอาสัญญาณล่มบางหนึ่งเอาล่มมา
สัญญาณ
เออลมมาลมมาพอดีเลย
แล้วพ่อ ล่มห่อนเอา
มันก็พ่อจักกันน้อยเขาเรียนป.1เขาก็ฮู้แล้ว17 71เขาบ่ขายดอก
บ่
ขายกับเครื่องค่าบ่เอาแล้วเนาะ
อืม
เออก็เลยบ่ได้สิ
เครื่องค่ากับใครก็บ่ได้อยู่นะ
คันซื้อกันไว้ซื้อบัดสิขึ้นไปซื้อเขาก็บ่ให้
จ้า
บินก็ยังอยู่นี่อยู่ไปซื้อเลขมาแล้ว ก็เลยเข้าพุ่นไปเจอปอทักษิณนั่นเลยกินบักม่วงอย่างนั้น
อืม
ฟังอยู่นี่ล่ะอย่าไปซั่นว่า
โอ
มาจากมาพี่อะที่แรกไปเลยฟังน้ำเพิ่นสินี่
้ อันนี้ปีนบ่ได้แม่นบ่นี่
ได้
โอ้
เอาบ่ตายเอา
นั่นล่ะมีเท่านั้นล่ะแต่ว่า
เอาปล่อยต่องวดทันทีพ่อปรีชา เอาอันนี้คือ
สิจักอันเดี๋ยว
เป็นฟาง
ต้องเซ็ต
สิจักมือสองมือให้คำนวณนะครับกัน
ๆเป็นน้ำยางบาด
คำนวณครับคือสิอยู่บ
มันบังอันนี้ตัว
อกมันรักมันอยู่คือเก่า
ได้ละได้ละ ได้ละบ่
เออ
เอาอันนี้มา
16ก็บอกไว้อยู่มาตัวเดียว
โอ้นี่บ่พอเด่น7รอง6กับ5เข้าทั้ง6ทั้ง7ตัวนี้
เขาเบิดนะครับเขาเบิด
ปาดทั่ว
ก็
เมื่อวานนี่โตโค้งสุดท้ายเนาะพ่อเนาะ
เออแล้วมันจะให้ว่านี่
ห้องสุดท้าย
นี่เนี่ยละมานั่นละ
นี่โค้งสุดท้ายน่ะเอา
เออก็นี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะ
ให้ FC เบิ่งแน่พ่อ
นั่นนะครับว่านั่นนั่น
เพิ่นสิว่าตัวที่เลข
หันมาทางพี่พ่อ
นั่น
แม่นหลังหวยออกบ่เป็นท่าที่นี่
ครับ
เราให้ล่าง 71
จ้า
เออล่างออกกับล่างรู้แล้วเหรอ 71 กลับน้ำเออกลับไปเด้อบอกอยู่
แต่ว่าก็บอกให้กลับน้ำ แต่ว่าเราฟันค่ะก็คือ7
เพราะว่าผมก็ดูดวงว่าพ่อจะซื้อเด้อบอกเป็นแนวทางเพิ่นโลดพ่อบ่ซื้อก็ได้ดอกเพิ่น
ค่ะ
อ๋อ
แต่หมอบอกกันเนาะก็บอกไว้อยู่ดวงบ่ค่อยดีปานใดว่าซั่น
จ้า
เออ
เออคันนี้ก็เลยผ่อนๆลงบ่เบิดหลายดอกเบิด5-600ซื้อเลข
ถือกบ่ก่อพ่อ
ฮะ
ซื้อบ่บ่ซื้อ
ซื้อเบิด5-600
บ่ถือก
บ่ถือ
เขาบ่ขายให้
ซื้อบ่กลับ
โอ้
เราซื้อแต่ 71
เชื่อแต่เขียนหนึ่ง
ซื้อแต่เจ็ดนะ
71 2 บินพุ่น
ฟันแล้วก็ฟันล่างตรงๆเลย
แม่นเบิดเลยซื้อ
หมุนไปกล้องนั่นไงพ่อ
2บินมีเบิดเลย2บินนี่มี71เบิดทั้งสอง
บ่
แต่คันสิกลับเขาก็บ่ให้เขาว่ามันอันแล้วเต็มแล้ว
ไปเจอกาแฟที่มันว่าเป็น
คันสิให้กับเครื่องค่าเจ้าบ่ล่ะบ่ก็บ่ขาย เท่านั้น
อันนี้ก็ได้แล้วได้คือกัน
นั่นแหละมันเป็นจังซั่น
เอาลงซะพ่อบาทนี่
ครับครับครับ
มาเดี๋ยวสิลอกกันไหม
เออ
เอา
บัดนี้พ่อ
ลอกกันไหม
งวดนี้บาทนี่
เก่า
เอางวดนั้นอันนี้ให้เป็นน้ำจิ้มให้เป็นแนวทางซะก่อน ให้หยิบจับลอตเตอรี่ไว้คืออ่านเบิดปล่อยยามใดก็ได้
ให้
อ่าน59นี่ข่อยไปถ่ายอยู่หั่น2มื้อข่อยบ่ได้
อยู่หน้าธนาคารสิ
ถ่าซื้อลอตเตอรี่น่ะเออ
บ่ได้เอาปากกามา
ปาดปานนั่นบ่
ข่อยวานบ่มาดอกแต่ว่าข่อยก็มักซื้อ
ไปจอบลอตเตอรี่
แม่น 59 79นี่
ปา
บ่มีขายเลย มาแห้งดังชั่วโมงคือ59น่ะเลข
อืม
เนาะแม่นเลย
ข่อยว่าเขาบ่มาดอกมายากเก้ามันมาดูโพดแม่นบ่
จ้ะ
กับศูนย์
บางวดเดียวนี่ละ
แม่นดูศูนย์ก็บ่มา คันซื้อติดศูนย์เอาเงินเขาโลดเขาบอกคักแล้ว
เออแม่นอยู่แล้วว่าบ่มีศูนย์งวดนี่แล้วว่าอยู่
บ่มีเออ
นั่นน่ะมันคือโลนคักแต่มันนี้เหรอ
ว่าเพิ่น
มัน
มันล่ม
เป็นหยังบ่มันฮ้อน
มันล่มเฮิมไป
บ่
ที่ โอ้
มันก็สิบ่สุก
เอาไปกินสมซั่นแหล้ว
เอาแม่พ่อ
พูดอ่ะ
ไม่เอาอยู่จักหน่วย
เอาว่าคักโลนเนี่ย
อันนั้นหน่วยสองหน่วยก็ได้ไปกินสม บ่หลายดอกสองหน่วยนั่นกัน
โอ้ ยเอาไปตำไปอันก้อยใส่อันกี่ปอม
<laughs>
มีบ่ก้อย
เออนั่นน่ะ
ก้อยใส่กระป๋อมไหม
แม่นอยู่เออ บาดเฮ็ดน้ำพริกจะแซ่บนอนบ่
ปาดกินหมกม่วงได้อยู่ต้น
โอ้ย ยาย เบี้ยมเละๆแล้วบ่สุกเด้
มันเหี่ยวมันเหี่ยว
ติ
เหี่ยวแดด
โอ้ย
จ้า
มันเหี่ยวแดด
มันบ่ได้สุก
เนาะนี่ใกล้สุกแล้วว่า
จ้า
วันนี้ก็คักคือดอกบัดนี้นี่บ่
มานี่คักบ่
คัก
เอาคือเฮ็ดได้ไว้เถอะพ่อ
ติ ได้ไว้เรียกออกวันตัวเข้าวันพฤหัสบ่
เร็ว วันที่16
วันที่6เป็นวันศุกร์คือวันพฤหัส
จักบ่ทันได้เบิ่งอยู่พ่อ
เบิ่งปฏิทินด้วย วันที่16วันพฤหัสถึงวันศุกร์
จักแล้วพ่อบ่ทันได้เบิ่งอยู่เดี๋ยวเด้อ
เออ นี่ล่ะ เขาว่าวันพฤหัสว่าศักดิ์สิทธิ์บ่ตัว บอกศักดิ์สิทธิ์เบิ่งปฏิทิน
ศักดิ์สิทธิ์เขาบ่พ่อ
เขาจะได้ฟังว่า50กับ อัน51
บ่ คัดกันเลยมันบ่กับพ่อ
<laughs> ปากบ่ได้ว่า ไปเลยไปโคตาย3ตัวพ่อบ่ได้อันศูนย์ซั่นดอกว่า <laughs> ปากบ่ได้ซื่อๆว่านิ่งว่าจัง
วันพฤหัสอีกคือเก่า
ฮะ
วันพฤหัสคือถือความเล่าหั่นละ
เออนั่นน่ะวันพฤหัส ถึกแล้วถึกแล้วถึกแล้วบ่ตัวดอก
ถึงวันประหัสเนี่ย
ตัวเก่าล่ะตัวเก่าล่ะนี่ว่า ตัวเก่าวันพฤหัสคือเก่าตัวเก่า
ตัวเก่า
มันนี้
ยังว่าวันพฤหัสคันเลขออกวันพุธวันพฤหัสนี่พ่อเราบอกตลอดว่าแม่นรับตาซื้อก็ถือ
แม่นแม่นแม่นครับเออ
อืม
เออมันสิมาออกงวดนี้ก็
คนถือดีพร้อม
เกี่ยวไปเกี่ยวมาสิ
จ้า
เออมาออกงวดนี้ก็ได้ เพราะว่ามันออกมาตรงประเด็นที่งวดที่จริงมันจะออกวันพุธ บัดนี้มันเป็นวันแรงงานมันเลยเลี่ยนมาซื่อ
อืม อืม
อืม
มันเลยบอกกันเป็นน้ำจิ้มได้กันเนาะ
บ่
เอาไปเป็นน้ำจิ้มก่อน
เอออย่าเฝ้าให้หลายเลยพ่อ
เนาะเออ เด่นสองร่องหกกับห้า นะ เขียนเลยทำนั่นน่ะ สามตัววันให้ เลขทูปข่อยกับแม่นเด้ คันมันว่า716นี่ฟ้อนรถ อันนี้เลขทูปได้
726
726นั่นถือบัดทั้งบนทั้งล่าง
เออ แม่นี่ดีล่ะ
เออบ่แม่นจังได๋
เนาะพ่อ
เออฟันธงให้คักปานนั้นแหม
แน่นอนแน่นอน
เออ งวดก่อนก็ได้993น่ะก็เลขออกมา 7 7 9แล้วเนาะ งวดก้อนถืออยู่งวดก้อนน่ะ งวดนี้งวดก้อนได้ทุนขึ้น
วันนี้ซื้อเลขบ่กลับ
บ่ครับ
คันบ่ถือก็ว่าบ่ถือเนาะพ่อเนาะ
บ่ถือก็ว่า
จักสิตัวเฮ็ดหยังเนาะ
แม่นอยู่มีบินอยู่นี่เอาบินนี่เบิ่งก็ได้นี่
บ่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 อย่ามาให้เบิ่งนะพ่อ
เสียอยู่เสียอยู่
เพราะว่าบ่ได้ลงทุนหลายหมอมาทวงแล้ว พ่ออย่าลงทุนหลายดวงบ่ค่อยดีนะ
ให้บอกคนใด
เมื่อบอกปล่อย YouTube ได้อยู่
จ้า
พ่อซื้อแล้วจักพ่อเป็นน้ำจิ้ม400-500หมด600ซื้อ
เสียแล้วเสียแล้วเสียอยู่
เงินก็บ่มีนะ
จ้า
เงินนั่นสิมาหาหมอเปียกนี่ล่ะมาบีบเย็นนี่แต่ว่าได้บีบเพิ่นบ่ว่างจักเที่ย
อืม
แต่ว่าก็พ่อไปได้อยู่
ค่ะ
พ่อไปได้มาได้ จากเห็นหุงแหน่อยู่
ปากกาแห้งบ่ออก
เพราะว่ากินนั่นมันปลาเนี่ยของสวิตเซอร์แลนด์นี่ล่ะเห็นหุงอยู่ตาก็ได้
ปากกา
สามมื้อนี่
กัน
เออมาเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ครับ
มันเหมือนเมิกมันเหมือนเมิก
เยี่ยมของเซียนกัน
เดี๋ยวเอาอะไรไม่เขียน สมมุติจะเขียนเอาจนหมดเล่มบ่เด้
อันนี้ก็บ่ปานใด
คำนวณคักสิเด้
อันเข้มอยู่เฮียนบ่ได้เอามา
เออ
มั่นใจบ่มั่นใจจนว่า อยู่ล่างโลดเก็ดน่ะ
เออพอมีเดิมพันท่าอีหยังก็เมื่อวานนี่
ห้วยคันบ่มีเก็ดมาทำเงินนำพญาพิชา
เออแม่นแม่นแม่นระวังกันดีๆพี่น้องจำได้บ่
โอ้ยก็บอกคักไปเนาะ
เออ
ถ้าเจ้าบ่ติดเก็ดเจ้าสิบ่ได้เงินดอกเกาหัวพร้อมแม่นบ่
จ้า
ถ้ามันบ่มีเก็ดเนี่ยมาถามเงินนำข่อยรอด
เอาเงินขึ้นรถ
แม่นมาเงินขึ้นรถบอกคักไป
เออแม่นอีหลี
เว้าร้อนคักบ่อยู่ล่างพร้อมเนาะ
จ้า
แม่น เอาคักปานใดบัด เพื่อนเขาถืออยู่ถือตัวกลับตัวดังบอกเก็ดชีวิตที่กันน่ะ แล้วเขาก็ว่าเขาถือบ่ได้ว่าอยู่ล่างคือข่อยเด้อเขาบวกเบิด ตัวเก็ดชีวิตข่อยว่าอยู่ล่างบ่ต้องเอาขึ้นบนก็ได้ แต่ว่าหานี่ติดหาแล้วขึ้นบนอยู่ เพราะว่ามาทั้งหากับเจ็ดมาทั้งบนทั้งล่างรักสิบก็ได้รักหน่วยก็ได้นะ
จ้า
นั่นน่ะมันเป็นซั่น
เอานี่ปล่อยซ้ำนี่นี่พอดีพองามเลย
ซ้ำนี่พอดี
พอดี
จะหยิบจับ
ปล่อยญี่ปุ่นคือกัน
จ้า
ปล่อยญี่ปุ่นมาแล้วนะ
แต่ว่าบาดเฮามาย้ำอีกเฮา
เพิ่นเอาหมดแล้วญี่ปุ่นเอาหมดแล้ว3 4 5ไร่เอาหมดแล้ว
ปล่อยต่องวด
ครับไปต้องวด
บ่ต้องรอ
บ่ต้องรอ
ออกปุ๊บคำนวณให้ปั๊บ
ครับ
นะพ่อแล้วก็ออกวันพฤหัสอีก
มันพฤหัสนี่
วันพฤหัสนี่พ่อ
วันนี้ไปใช้หากับหกเพราะว่าเขาฝังไว้คักแล้ว
ลามโซ่ไว้บ่
ลามโซ่ไว้ วันนี้ไปใช้
โซ่ใหญ่ซ้ำใดพ่อ
ไม่ส่วนใหญ่ก็บ่
ลามสร้างพุ่นละติ
ขาดมา เออขาดมาวันนี้ไปใช้
บ่
วันพฤหัสวันพุธหากับหกวันนี้ไปใช้
เออ
กับสองนี่ล่ะ
จ้า
เออ
มันต้องมีสัก
มันเพี้ยนจังไดติข่อยเคยถืออยู่ข่อยไปวัดอันวัดถอนนาเพิ่นข่อยก็มักอาจารย์ ผมมัก17กับ16อ้วนมัก7 7 71กับ61เพราะว่าแค่มั่นใจกันนะเมียนี่ไปกลับไปเรื่อยจักตัวเลยมากลับไปปั๊บออก16ปั๊บนะ
อืม
ปีไก่ปีก้อน
ค่ะ
นั่น ออกมือเดียวกันนี่แหล้ว
ค่ะ
วันพฤหัสที่เก้านี่แหล้ว
อืม
คักบ่ซั่นคันเราบ่บอก มื้อนั้นซื้อเอ็มร้อยไปแพ็คหนึ่ง น้ำสองแพ็คไปเล่าว่า มันแมวจับเลขนะไปผู้เดียวพร้อมเด้
อืม
อืม
จ้า
เรียกเล่าข่าวบ่ค่ะ
เอาน้ำไปถวาย
ฮะ
เรียกเล่าข่าวบ่
ปู่เนาะเพิ่นก็เลยเว้า
แม่นถวายแล้วแมวจับเลขกันนะ
จ้า จ้า
วัดถอนนาเพิ่น
อืม
ไปผู้เดียวพร้อมคุยกันเลยพ่อหอกจะมั่นใจคักไรแม่กลับไปยักตัวแนวนะ
อืม
ตัวนี้ ข่อยก็ว่า มักน้ำเจ้าอยู่61เจ้าให้เจ้าไปกลับ16ไปแน่อย่ามั่นใจเลย ออกมาก็16โลดเพิ่นเว้ยคันอาจารย์บ่ไปหาอาจารย์บ่ได้ดอกเงินว่ะ สิว่าปานนั้น
เว้างวดที่ งวดนี้บ่งวดที่ผ่านมาบ่
บ่งวดปีกายปีก่อนนี่
โอ้
เออ
เว้าใหม่คือใหม่
ปีกายข่อยก็ถือเก็ดหนึ่งน่ะ ข่อยซื้อ81โอ้81 71ข่อยก็ถือนึกว่าข่อยมั่นใจแห้งน่ะ
จ้า
เออนี่ล่ะ เขาเว้นอยู่อั่นอปพลเขาเว้นอยู่อั่นศาลาน่ะ ศาลาหม้องกันกลางบ้านน่ะ
ค่ะ
นั่นแหล้ว
เอาวันนี้งวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 ที่จะถึงนี่
พระอัน
งวดที่สิมานี่พ่อเน้นให้ก็คือ
โทรศัพท์ดังอยู่นี่บ่ แม่นบ่ แม่นบ่
ตามนี้แม่นว่าพ่อ
ครับครับครับ โทรศัพท์ดังอยู่ มีคนโทรมาถามแล้ว
บ่ มีคนโทรมาหาพ่อบ่
แม่น ครับ ครับผม โอ้ยก็ถือแล้วครับ17 71อ่ะ ถูกครับ17 71อ่ะ ฟันให้อยู่ล่างพร้อมเด้อครับ
เว้าไทยเว้าไทย
อยู่ล่างพร้อมอยู่ล่างพร้อม
คือเมิดพุ่นเนาะ
10
คือเมิดพุ่นเนาะนี่กล้อง
เอากล่องนั่นไปเชื่อ
ครับครับครับบ่สบายกันนะผมก็บ่สบายกันน่ะเป็นขาลอยเนี่ยน่ะไปซักไม้กันเท่าไปหาหมอหมอก็บ่ว่างคือเด้อนี่ ขาลอย
มันฮ้อนนั้นขาอ่อน
ครับ
โทรมาแสดงความดีใจน้ำพ่อเนาะอ่ะเดี๋ยว
<laughs> โอ้ย ครับครับเอาเดี๋ยวผมกำลังกัน
FC รอ
ครับผม ครับ เออ
อวยพรให้เพิ่นแหน่
เออครับครับครับเอาใหม่เอาใหม่ก่อนไปนี่ครับผมกำลังอยู่ยูทูบด้วยขออนุญาตด้วยครับเด้อ
อวยพรวันเกิดให้เพิ่นนะจ้าพ่อ
อวยพรวันเกิดแหน่พ่อ
เออเออ
วันเกิดเพิ่น
เออให้อยู่ดีมีแห้งเด้ออย่าให้เก็บอย่าให้ไข้ได้ป่วยนะครับเด้อเออเศร้าซาเป็นหยังก็ได้อันนี้ผมก็เป็นกันเป็นโรคขาอ่อนนี่ล่ะเป็นรอย
เอาหายนะพร้อมกันทั้งัผู้อวยพรทั้งผู้วันเกิดเมื่อนี้ล่ะเนาะค่ะ
คร บ ครับครับเอาโชคดีโชคดี
เดี๋ยวรอติดตามงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 นะคะ พ่อปีซ่าเรามาปล่อยตองวดแล้วเนาะเอาพ่ออธิบาย
อิหยังล่ะนี่
ครับ
ให้ฟังน้ำแน่พ่อ บานนี่แม่นบ่
เอา <coughs> งวดนี้ปล่อยเป็นน้ำจิ้มก่อนเนาะ
ค่ะ
ผมก็ให้นี่แหละอย่างละสามหางบนล่างเนาะ
ค่ะ
แต่ผมมักตัวเด่นเนี่ยตัวมักที่สุดนี่คืออยู่ล่างคือ65นะครับเด้อ มักเป็นจิตใจเลยล่ะ ถ้ามา8มันก็สิออก82คือเอาวัน มา6ก็65 64นี่แหละ อยู่บนผมก็มักเป็นจิตใจกัน ตัวเด่นผมคือ75 73กับ5ซับ35นี่แหละนี่เท่านี้แหละปล่อยเป็นน้ำจิ้ม วิ่ง2รอง6กับ5ครับ
มาหมุนออกมามานี่พ่อ
บาน
เบ้ยพี่น้องต่องวดทันทีไม่ลีลา
ต่องวด วันที่16
พฤษภาคม
พฤษภาคม ออกวันคือเก่าวันพฤหัสคือเก่า
มันพฤหัสนี่บ่พลาดบ่ผิดหวังนะพ่อเนาะ
ครับ บ่ผิดหวังบ่ผิดหวังคือเก่าได้คือเก่าน่ะตลอดขอบเนี่ยให้ครับให้ <laughs> นั่นแน่มันน่ะผมก็เป็นให้เป็นแนวทางหวยรัฐบาลเนาะ
แต่ว่ากลับไปนำ ค่ะ
มันมาก็ชอบติดตาม
ป้าไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้โลดพ่อนี่ไปนั่งถ่ายอยู่หน้าธ.ก.ส.เลย
ครับ แม่น
<laughs> แผงลอตเตอรี่มาป้าไป
<laughs> แพงได้ก็ว่าหาเข้ามีบ่บ่หมดแล้ว
อ๋อ
เลขดังตัวนั้นมัน
สิไปจอบเอาหาเก้า
17เด้อบ่เลขดังตัวนั้น
อ่า
อืม
ใครมันมีข่อยได้แล้ว มันมีแต่71อยู่ด้านสาลิตน่ะ
ค่ะ
มัน17บ่มี
อืมอ่ะ
อืม
คันมีได้แล้ว
เบียงมาทั้งพี่นะพ่อ
<laughs> ครับครับ
จ้า
นั่นแหละนั่นมันเขียนสั้นแนวทาง
ซุ่มของ นี่นี่นี่ซุ่ม
นี่เฮ็ดจังไดเนาะ
เบียงมาพี่อีกนะพ่อ
นั่น ชัดปะ
ชัดจ้ะ
เป็นแนวทางของหัวรัฐบาลเด้อครับ
จ้า
คันมากก็ไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เดี๋ยวมันสิอั้นคือบังหันน่ะ17 59วันนี้เขาก็บ่ขายผมก็ว่าเก้าบ่มาดอก ครับศูนย์นี่ศูนย์บ่มา
แม่นพ่อว่า
ซุมใดที่ติดศูนย์เอาเงินให้เจ้ามือโลด
ศูนย์ <laughs>
แต่ว่าเพิ่นก็ถือว่าทุกคนนะครับ ที่ปล่อยไปน่ะ
ชัดเจนแล้วพ่อ
ครับเอา
จ้ะโชว์โดนหลายกับก็ได้
โทษนะแม่นี่หรอกมันมีซั่นน่ะอีกจัก2-3มื้อกันให้คำนวณก็สิปล่อยให้ว่าอยู่
จ้ะ
อย่าไหลเด้อพ่อพ่ออย่าไหลเด้อ
ตำแหน่งใด เท่านี้ล่ะ
อ่า
เท่าเก่านี่ล่ะ บ่ให้เกิน3อันข้างก้อนเสาได้ล่ะ3ตัวเท่านี้ล่ะ
จ้า
บ่ให้เกินนี่บ่หลายนี่เนาะ3ตัวเนาะ
บ่หลาย
ย่าง
พ่องามพอดีพ่องาม
พอดี
นี่
ย่างละ3ตัวหนึ่ง
แมน
กระเด็นให้แล้วบางหันกระเด็นให้ตัวเดียว
ค่ะ
เด่นเจ็ดวิ่งก็ได้เฮงได้ก็ได้ บางที่สิมา2ตัวดีมันบ่มา2ตัวมันออก16กับ17เนาะ
แม่นจ้ะ
มึงดูออกกวนครับบ่เลข
งวดก่อนพ่อเด่นสอง
เด่น
โอ้ยเด่นเจ็ด
เด่น7
วันนี้พ่อเด่นสอง
แม่น เด่น2รอง6กับ5 วิ่งได้เลย3ตัวนี่
จ้ะ
เอาจับคู่เด่นตัวใดฟันตัวใดพ่อ
นะ อันเด่นล่างนี่ เด่นล่างก็คือมี6 5นี่นะเด่นสุดเด่นล่าง
เด่นล่าง65
ครับ
เด่นบนเดี๋ยวพ่อ
เด่นบนคือใส่ตัวแรกตัวยังหั่น75บ่
จ้ะ
75นี่นะ
ก็คือไผเห็นลอตเตอรี่65นี่ป้าไปหยิบจับไว้
แม่นแม่น
6556นำเด้อ FC เนาะ
ครับ6 5 6
6556นี่มักล่าง
มักล่างครับ
อืม
มักล่าง อัน7มี7อย่างเนี้ย
75 73แล้วก็35จ้าพ่อ
75กับ73นี่
ลอง
ตัวร่องวะ
อยู่บน
อ๋อ
โอ้
แม่น
ติดหกนี่อยู่ล่าง
ติด 6 เออ65อยู่ล่าง
65นี่อยู่ล่าง ติดหกติดหกอยู่ล่างมี 65กับ64
แม่น แม่น
จ้ะ
นั่นน่ะ เป็นงวดนี่อันนี้เป็นน้ำจิ้มเนาะเป็นแนวทางเป็นน้ำจิ้มของหวยรัฐบาล
จ้ะ
เออนั่นนะ
คันโซไว้กับมาบ่สองพองวันนี้
ครับคิดวางซั่นน่ะสองนี่
อืม
มันนี้ดอก
สองบันนี้
มันนี้
ลามโซไว้กับมา
เออมังหันมันเขียนมันสิออกวันพุธ มันเป็นวันพฤหัสวันแรงงานเนาะ
โอ้จ้าแมน
มันเลยเอาหนึ่งใส่เบิดแทนที่มันจะเอาสองใส่มันก็บ่เอาใส่เนาะสิได้อยู่เนาะโอ้ยหามันเงินหลาย
อ๋อ เอาบัดนี้อยู่แล้วพ่อตรงเป๊ะบ่มีเลื่อนเนาะ
แม่นตรงเป๊ะบัดบ่มีเพี้ยนบัด
อืม
สองนี่คักแล้วล่ะเด่นให้เลย
สอง สองมาเด่นได้เลย
เออ
จับคู่เน้นๆสองสองหยังพ่อ
สอง
สองหยังจับคู่เน้นๆ82
82นี่แหละครับ82 เออ82 28เนี่ยตัวหนึ่ง
ค่ะ
เออ
กลับไว้นำ
มันมาสองเนาะเออ กับ23
8228ล่องไว้2332 เนาะ
แม่นเออแม่น
คันโซไว้มาบ่พ่อ
มาครับ
<laughs>
มามันแต่ว่าบ่ได้คักดอกอีก3มื้อสิบอกตำแหน่งว่าสิอยู่บนสิอยู่
ล่ามไว้ก็บ่อยู่
เอาสิอยู่รักไหน
ล่าง เออ แม่น
จ้ะ
คือเก่าเลยล่ะคือยังเจ็ดนี่ล่ะ
ค่ะ
บอกว่าอยู่ล่างเลย
ค่ะ
มันก็อยู่ล่าง งวดก่อนคักเนาะ39 19ก็ออก79รถบอกว่าอยู่หลักหน่วยพร้อมอยู่ล่างพร้อมแม่นบ่
ค่ะ จ้ะ
งวดก่อนเป็นไง คันซื้อเป็นก็ว่าก็ถึงเลยเนาะ 79
งวดที่ผ่านมาก็ว่าเจ็ดอยู่ล่างก็มาเป๊ะ
แม่น เป๊ะ
บัดนี้พ่อให้265มาก่อนบ่ท่านได้แยกให้บัดนี้
ครับ
อีกจักสองสามมื้อพ่อสิมาฟันให้ว่าสองสิอยู่ล่างหรือสิอยู่เทิง
แม่นเนี่ยสิอยู่บนหรืออยู่ล่างมันน่ะเออ6กับ5สิอยู่บนหรืออยู่ล่างคือกัน
ค่ะ ค่ะ
เออสิได้คักคือ
รอ
รอบผ่านมา
ฟัน จ้ะ
นั่น
อันนี้เอาน้ำจิ้มไปก่อน
น้ำจิ้มไปก่อนสามตัววันให้ถ้ามาบาทเลี่ยนให้สามตัวพร้อมบัด
ค่ะ
สามตัวก็มีสามหางเท่าเก่า
มีตัวใดแน่พ่อที่พ่อปล่อยจับคู่ให้เมื่อนี่
เออก็มี65นี่นะครับตัวมักคัก65
ค่ะ
64 82แล้วก็75 73กับ35เท่านี้ล่ะ
ค่ะ
บ่หลายดอกครับบนล่างบ่ทันได้บวกไว้ก็ได้เอาเป๊ะๆโลด เออ บาดผมมาอีก2-3มื้อผมจุดธูปจุดหยังไหว้ครูไหว้ค่ายกันว่า
ขึ้นคู่ก่อนติ
เออไหว้ปูนล่ะ
ยกอ้อย่อ
ค่ะ
ปูนจะว่าบ่เก่งเด้อ
คู่ก่อน
จุดธูปอะไรกัน726โลด
เนาะ
มาทั้งสองตัวเลยเฮาบ่เป็นซื่อคันเฮาลดแต้มหนึง16
เออ
17เท่าก็ได้
เฮ้ยเข้าบนล่าง
เนาะ
ถ้ามันออกวันพุธมันสิมา
คนแล้ว
มาคักๆคันบอกมันพุธ
626 โอ้ย 627ถึงบุญเนาะพ่อเนาะ
คือเก่าเลย แม่นเนาะ ก็มันจะว่าตัวปูนทอนตาเพิ่นบอกกันน่ะ มักแห้งมัก16กับ17ลมมาแม่นอยู่
กดลองอีกครั้งเด้อ
นั่นอยู่
อ้าวสัญญาณ
เอาสัญญาณล่มบางหนึ่งเอาล่มมาแล้วพ่อล่ม
เออลมมาลมมาพอดี